ร่วมชมกิจกรรมต่างๆของเราจนเสร็จสิ้นนะครับ ก็ขออนุญาตท่านรองไปชมโขนต่อด้วยนะครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ท่านไม่ต้องรีบกลับ
ช้างสามตัว
ท่านอาจารย์จิรวุฒิคุ้มจันทร์นะครับ บ้านคุ้มจันทร์ขอบคุณอย่างสูงนะครับ บ้านคุ้มจันทร์แคมป์วิทยากรนะครับ ซึ่งทางออมสินติดต่ออาจารย์ไปไหม ออมสินนะได้ติดต่อไปไหมฮะ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอบคุณครับพรุ่งนี้มาชมได้อีกนะครับ วันนี้เราเห็นกิจกรรมในความ เราเห็นความร่วมไม้ร่วมมือรวมถึงนักท่องเที่ยวมากมายขนาดนี้นะครับดีใจแทนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยอย่างยิ่งเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่นักท่องเที่ยวมากมายเข้ามาชมครับ
ค่ะก็ทุกคนนะคะจะชื่นชมนะคะในความประทับใจนะคะทั้งในส่วนของกิจกรรมต่างๆ